เทรนด์ฟิลเลอร์ปากปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นเทรนด์อะไรนะครับ แสดงตามหัวข้อเลยครับว่าเทรนด์ฟิลเลอร์ปากปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นเทรนด์อะไรนะครับ เทรนด์ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะบอกเลยว่าปากเนี่ยจะเป็นปากในแนวของเป็นตัว Barbie Lips หรือว่าหน้าตาของตัวปากเนี่ยครับจะเป็นตัวปากกระจับที่ชัด สัดส่วนเนี่ยจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ รูปปากบนจะค่อนข้างชัด แล้วก็สัดส่วนปากบนกับปากล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเท่ากัน ซึ่งมันจะแตกต่างกับตัวปากที่ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาที่เราบอกว่าตัวปาก Golden Ratio หรือว่าที่สวยที่สุดเนี่ยจะเป็นสัดส่วน หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าตัว หนึ่งต่อหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเทรนด์จากทางยุโรปเขานะครับ แต่ว่าการที่เราจะมาปรับใช้กับคนไทยอะนะครับ ซึ่งหน้าเราอาจจะไม่ได้ชัดเท่าเขาเนี่ย มันก็ต้องดูด้วยว่าเวลาเราเอามาอยู่บนหน้าเราเนี่ย ถ้าเป็นปากของฝรั่งเนี่ยเราอาจจะ soft ของตัวเราเรียกว่าตัว volume ของตัวของฝรั่งเนี่ยให้น้อยลงหน่อยนึง คือเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เหมือนกัน แต่เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ที่มันเล็กลงเหมาะกับลักษณะของตัวคนไทยมากกว่านะครับ แล้วเราก็เวลาฉีดเนี่ยก็จะคำนึงถึงด้วยสัดส่วนของรูปหน้าด้วยว่าเมื่อปากไปอยู่กับรูปหน้าของแต่ละคนคนนั้นเนี่ยมันจะเหมาะไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะฉีดยังไงเนี่ยอย่าลืมว่าปากสวยแล้วก็ต้องอยู่บนรูปหน้าที่ได้สัดส่วนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้หมอก็จะเป็นคนดูให้เองว่าเราควรจะเติมตรงส่วนไหนเน้นตรงส่วนไหนดึงจุดเด่นตรงส่วนไหนออกมา เพื่อทำให้โดยรวมแล้วเนี่ยเราดูดีที่สุดในแบบของเราครับ